ผู้ที่ได้รับการถอดอิมแพลนต์จะมีประสบการณ์ตอบรับที่ดีและแตกต่างกันออกไป มีจิตที่เบาขึ้น สว่างขึ้น แต่ละคนจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป บางคนโล่งน้อย บางคนโล่งมาก ขึ้นอยู่กับจิตของผู้นั้นนั้น ได้พัฒนามาแล้วอยู่ในระดับที่ต่างกัน จิตที่ได้พัฒนามาดีแล้ว ก็จะได้ยกระดับขึ้นไปอย่างเป็นที่พอใจ จะมีนิมิตดีๆ จะพบความมหัศจรรย์ของจิต จิตจะมีพลังมากขึ้น จิตวิญญาณดั้งเดิมของเราตื่นรู้อยู่แล้ว และมีความเบาโล่ง เพราะเป็นจิตที่บริสุทธิ์ และมีความสามารถมาก ก่อนที่เราเลือกจะมาหาประสบการณ์ที่ดาวโลกใบนี้ เบื้องบนจำเป็นต้องใส่อิมแพลนต์มาให้เรา เพื่อใส่ความชอบ ไม่ชอบ ความกลัว ความกล้า ความรัก ความชัง และให้เราลืมตัวตนว่าเราเป็นใคร และมาจากไหนเสียก่อน ซึ่งพวกนี้เป็นความหนักหน่วง และสามารถทำให้เราอยู่กับดาวโลกใบนี้ได้ โดยเราได้มาเกิดมาแสดงบทบาทต่างๆ เพื่อสร้างพลังมวลบวก และพลังมวลลบ ให้กับโลกใบนี้ เมื่อเราขัดเกลาจิตให้เบาสะอาด ปราศจากมลทินได้ เมื่อใดแล้วนั่นแหละ จึงสามารถกลับบ้านได้ กลับไปยังดินแดนที่เราจากมา โลกใบนี้เรามาอยู่ชั่วคราวเท่านั้น เรามาเพื่อทำหน้าที่อะไรบางอย่าง บ้างมาช่วยสร้างความสมดุลให้กับโลก โลกต้องใช้ทั้งพลังมวลบวก และพลังมวลลบ เพื่อทำให้โลกหมุน ในตัวเองอย่างสวยงาม และหมุนไปได้อย่างต่อเนื่อง ในเมื่อเราเกิดมาแล้ว จำอะไรไม่ได้ ลืมทุกสิ่งจนหมดสิ้น ว่าเราคือใคร และมาทำอะไรในโลกใบนี้ หลงในกิเลส ทำความชั่ว อิจฉาตาร้อน โกรธ เกลียด โกรธแค้น รักบ้าง เกลียดบ้าง เสียใจ ทำร้ายผู้อื่นต่างๆนานา ลบลาฆ่าฟัน สร้างกรรมชั่ว จิตเราก็เพิ่มน้ำหนัก เป็นมลทิน พอกไปที่จิต ทำให้จิตดำดิ่ง ลงไปสู่พลังที่เป็นลบ ซึ่งเป็นที่มาของกรรมดี กรรมชั่ว และเกิดชาติภพ ติดอยู่ ให้เกิด แก่ ในโลกนี้ ชาติแล้วชาติเล่า และมีผู้ลงโทษ โกรธ เกลียด ผู้ที่ใส่อิมแพนมา ให้กับเรา ว่าเป็นฝ่ายมืด ว่าพวกเขานั้น เลวร้าย พวกเขาไม่ดี ได้มาใส่อิมแพนไม่ดีให้กับเรา พากันโกรธ เกลียด พวกเขา ทั้งทั้งที่เราเรายินยอมเอง ก่อนที่จะมาเกิดในโลกใบนี้ การกระทำความดี สร้างสมบารมี มีความรัก ความเมตตา มีการให้ โดยไม่หวังผลตอบแทน ต่อผู้อื่น การกระทำเช่นนี้ เรียกว่า บุญบารมี บุญและความรักไร้เงื่อนไข คือกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ เมื่อเราได้ทำแต่ความดี ได้ทำบุญ ได้มีการให้ และรักผู้อื่นได้เหมือนรักตนเอง จะทำให้จิตของเรามีความสุข ความสุขก็คือความเบา โล่ง เมื่อจิตเบาโล่ง เป็นจิตที่บริสุทธิ์ จิตที่เกิดจากการยกระดับให้สูงขึ้น จนเป็นการตื่นรู้ ตื่นรู้ด้วยการสงสัยว่าเรามาจากไหน เรารู้สึกว่าเราอยากกลับบ้าน โลกนี้ไม่ใช่บ้านของเรา เป็นความเหงา ลึกๆในหัวใจ และในการถอดอิมแพนต์ก็เป็นการยกระดับจิตให้สูงขึ้น และเป็นทางลัดให้ตื่นรู้เร็วขึ้นอีกทางหนึ่ง โดยการถอดจิตเดินทางไปด้วยโลกแห่งการจินตนาการ เดินทางไปที่ดวงดาวดวงอื่น เพราะบีอิงไม่สามารถมาทำการถอดอิมแพนต์ให้เราได้ในดาวโลกนี้ เพราะสภาวะของพลังงานมันหนัก มันไม่เบาบริสุทธิ์ เหมือนกับต่างดาว และต่างดวงดาว สามารถทำได้ดี และมีพลังความรักอันบริสุทธิ์ของพระผู้สร้างที่คอยส่งให้เราในขณะที่บีอิงทำการถอดอิมแพนต์อย่างต่อเนื่อง มันเป็นการชาร์จพลังอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับจิตวิญญาณของเราไปในตัว นั่นก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมไปถอดอิมแพลนที่ต่างดาวกัน เราสามารถทำเองก็ได้ ด้วยการกระทำความดี ไม่โกรธ ให้อภัย ไม่ทำให้ใครเจ็บปวด มีความสุขทุกๆวัน ส่งความรักให้ตัวเองและผู้อื่น มีเมตตากรุณา ให้ทาน สร้างบารมี สรุปแล้ว กิจกรรมนี้จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการตื่นรู้แบบก้าวกระโดด จึงเรียนมาเป็นความรู้และความเข้าใจในเบื้องต้น สำหรับผู้ที่มีคำถามในเรื่องนี้ค่ะ ด้วยความรักที่ไร้เงื่อนไข